จ้า มื้อนี้เราก็มาพ้อกับ อั่น คุณพี่แก้มแดงเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ตำหยังก่อนค่ะคุณพี่แก้ม
อืม ตำพริกค่ะ
อ๋อ ตำพริก
มาแล้วเหรอลูก
เวลานั้น อั่น เพิ่นสิบ่ได้ ไอ้ ต้องตำให้มันเสียเวลา นั่นใส่ ตักใส่ครก ตักใส่ครกเลยเด้อค่ะ
อืม
แม่ค้า อันนี้คือ อั่น ตำบักพริกก่อนเด้อจ้ะตำบักพริกค่ะ
อืม
ค่ะ จ้ะ คุณพี่แก้มแดงเพิ่นน่ะ มาตั้งแต่แปดโมงเช้าแม่นบ่คะคุณพี่แก้มแดง
จ้าจ้า มาแต่เช้า
ค่ะ
ถ้างั้นก็ไม่ทัน
อืม ก็ได้ขายมาเรื่อยเรื่อยเลยเนาะ
เรื่อยๆอยู่จ้า
ของหนูบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดเด้อค่ะ
จ้าเอากันกัน
ค่ะ บ่กินเผ็ด
<laughs>
ค่ะ ปิด ปิดครกก็ได้
ปลากับว่าเผ็ดด้วยกันเนาะค่ะตัวปลา
ค่ะ
เราตำไทยก่อน
ค่ะ ตำไทยก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
จ้า
นี่บักถั่วใส่ลงไปเด้อค่ะ บักถั่วลิสงคั่วพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
น้ำตาลทรายค่ะ อยู่นี่เพิ่น อั่น ใช้น้ำตาลทรายเด้อค่ะ ชูรสนิดหนึ่ง
เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันบ่ทันใจมันติดสาก
เออ อ๋อ น้ำตาลปี๊บบ่ทันใจ
ปกติก็ใส่นะจ้ะแต่ว่ามันบ่ทันใจนี่
อ๋อ เพิ่นว่าน้ำตาลปี๊บบ่ทันใจค่ะ
แต่อันนี้มันก็หอมดีคือกันจ้ะหอมแบบ
ค่ะ
แบบ
ค่ะ
อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ตำไทยต้องบีบบักนาวให้มันเปรี้ยวๆหวานๆ
ค่ะ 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 อืม นี่ บักเขือเทศ บักนาวค่ะ
จ้า
แล้วก็ อั่น น้ำบักขามใส่ น้ำปลาใส่ ให้ออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน อืม ค่ะ
ก็ตำ
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่หวานแล้วถึงตักใส่อีก
ค่ะ
ตำมันบ่ยากดอก
ค่ะ กุ้งแห้งอิหยังจั่งซี้เราบ่ใส่แม่น
เอาไว้ใส่จ้ะสาธารณสุขเขาไว้ใส่
ใส่อ๋อ
เพราะมันเป็นเชื้อรา
อ๋อ
เขาเลยห้ามใส่จ้ะเขาว่าให้ใส่เลยแต่ผู้ใดฝ่าฝืนเขา
ค่ะ จับ
ปรับเรา
ปรับ
จ้ะ
อืม อยู่นี่กุ้งแห้งเขาบ่ให้ใส่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ
ให้ธรรมชาติ
ให้ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ
จ้ะ
ข้าวเหนียวนำ อั่น จักถุงเด้อค่ะคุณพี่
จ้าจ้าจ้า ให้ธรรมชาติบ่ให้มีบ่ให้มีสีเป็นกุ้งแดง
ค่ะ ค่ะ
คันใส่มันก็แดงจึ่งครึ่งก็บ่เป็นตากิน
แม่น แม่นแม่น ค่ะ ค่ะ
สี
นี่ตำไทยค่ะ
อันนี้คือตำไทย
นี่ตำไทยค่ะ
จ้า ตำไทย
ตำไทยของคุณพี่แก้มแดงเนาะ
อันนี้ก็บ่เผ็ดคือกันนะคะ
จ้า อุ้ยตาแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตาแซ่บตาแซ่บอ่าคุณลุงตำไทยตาแซ่บ